ตรงนี้จะเป็นถนนที่พระเดินลงมาบิณฑบาตกันในวันพระนะคะ ก็เวลาเดินพระท่านใส่รองเท้านะคะ ไม่ต้องเป็นห่วงเพราะว่าถนนร้อนมากอย่างที่เห็น
This is also the road that the monks will walk along when they go out on Bindabat to one of the vineyards in the area.
จะเห็นว่าทางขึ้นวัดก็คือเป็นทางชันเล็กน้อยนะคะ ไม่ได้ชันมากรถยนต์ปกติขับเข้ามาได้ไม่ต้องใช้ four wheel drive นะคะ
So as you approach the monastery, you can see that the road gets very narrow, and in this part there were recently some landslides, so the road is in even worse condition than it usually is.
ช่วงหน้าหนาวมีฝนตกถนนบางส่วนก็จะเปียกแล้วก็เละมีโคลนบ้างต้องขับระวังนะคะ